บ้านหนังสือชุมชนบ้านพรุกก ที่ตั้ง สามสิบแปดทับหก หมู่ สิบสอง ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง นางสาวอาทิตยาแซ่หนา หรือที่เพื่อนบ้านเรียกกันติดปากว่า พี่กิน มีลักษณะเป็นบ้านอาคารชั้นเดียวเปิดโล่ง เพื่อให้มีแสงสว่างที่เพียงพอและลมพัดผ่านตลอดเวลา ตัวอาคารด้านหน้า เปิดโล่ง ซึ่งประกอบด้วยชั้นวางหนังสือหลากหลายชนิด มีตู้ ชั้นวางสำหรับเก็บหนังสืออย่างเป็นระบบ มีโต๊ะเก้าอี้ มีน้ำดื่มให้บริการตลอดเวลา ซึ่งบริเวณที่ตั้งของบ้านหนังสือ เป็นอาคารเปิด ส่งผลให้มีลมพัดผ่านบริเวณที่นั่งอ่านหนังสือตลอดเวลา มีแสงสว่างจากบริเวณภายนอกเข้าถึงตัวอาคาร เหมาะแก่การนั่งอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก สำหรับหนังสือที่วางไว้ให้บริการแก่ชาวบ้าน ได้รับบริจาคโดยประชาชนในพื้นที่ จากการประชาสัมพันธ์ จากหน่วยงานเครือข่าย จากการหมุนเวียนสื่อ โดยบรรณารักษ์อาสา บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน โครงการบรรณสัญจร นอกจากบ้านที่เป็นหนังสือชุมชนแล้ว ยังเป็นแหล่งพบปะในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมประชุมสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสสปชต กิจกรรมฝึกทักษะด้านอาชีพหลักสูตรการทำดอกไม้ หลักสูตรการทำอาหาร หลักสูตรการทำเพ้นผ้า หลักสูตรการปักผ้า หลักสูตรช่างพื้นฐานปูกระเบื้อง เป็นต้น โดยบ้านหนังสือชุมชนบ้านพรุโกก มีเจ้าของบ้านโดยนางสาวอาทิตยาแซ่หนา มีน้ำใจ มีอัธยาศัยดี มีงานบริการในชุมชน ทำให้มีเพื่อนบ้าน แวะมาคุยและอ่านหนังสือภายในบ้านหนังสือชุมชนอย่างสม่ำเสมอ กำหนดเวลาเปิดบ้านหนังสือชุมชน มีการเปิดบริการให้ทุกวัน กำหนดเวลาให้เข้าใช้ในการบริการตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น แต่เนื่องจากบริเวณอาคารเป็นพื้นที่เปิดโล่ง แม้เจ้าของบ้านไม่ได้เปิดบ้าน ชาวบ้านก็สามารถแวะเวียนไปนั่งอ่านหนังสือได้ตลอดเวลาตามความต้องการ กิจกรรมและการให้บริการ เป็นกิจกรรมที่แนะนำกระตุ้นให้เกิดการอ่านและเรียนรู้ มีบริการหนังสือพิมพ์นิตยสาร และหนังสือที่ตรงต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการส่งเสริมการอ่านอีบุ๊กและ คิว อาร์ Code การประชุมหารือของกลุ่มงานภาคีเครือข่าย มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทักษะชีวิตในการดำรงใช้ชีวิต มีการส่งเสริมอาชีพและผลิตภัณฑ์ในชุมชนให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ รางวัลแห่งความสำเร็จบ้านหนังสือชุมชนบ้านพุโกก ได้รับการคัดเลือกเป็นบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบระดับจังหวัด และระดับกลุ่มอันดามัน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่